คำที่หนึ่ง อัตโนมัติ คำที่สอง ตั๋ว คำที่สาม ปฏิเสธ คำที่สี่ ปฏิบัติ คำที่ห้า ประสิทธิภาพ คำที่หก สุภาษิต คำที่เจ็ด สำนวน คำที่แปด วิศวกรรม คำที่เก้า พนักงาน คำที่10 สมอง